วันนี้จะพามาดูอึ่ง เมื่อวานฝนตก อึ่งออก เมื่อวานฝนตกส่งแฮงอยู่ประมาณ 19 นาฬิกาถึง 2 ทุ่มตอนเย็น ฝนตกแฮง มีน้ำ อึ่งเลยออก มีแต่ตัวอ้วนๆ ดุงดิง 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 อ้วนๆ แบบนี้แสดงว่าพวกเธอไม่ออกกำลังกาย กินแล้วนอน